เจอแล้วครับเจอแล้วครับไหนแล้วครับ อยู่ไหนวะอยู่ข้างนอกก็ข้างนอก
ทำอะไรคะ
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 ปลาค่ะ
หาให้อาหารปลา ปลาเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
<laughs>
กินเสียเลย
ด่าปลาเลยบอกปลาเลยบอกไม่ต้องพูด
มาพ่อจ้า
อ่าบอกไม่ต้องพูด บอก
เนี่ย
ปลาไม่ต้องพูด
มาพ่อจ้า
เออ
นับที่ลูกกี่ตัว
นับนี่
หนึ่งสองสาม
กี่ตัวทั้งหมดกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวนะฮะเนี่ยเรามีปลาอยู่ห้าตัวนะฮะ
มีสีอะไรมั่งลูกดู
มีสีอะไรบ้าง
สีแดง
สีแดง
สีขาว
สีขาว รักปลาไหม
รัก
ไปอยู่กับปลาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไปกระโดดไปอยู่กับปลา
ไม่เอาโนด
กระโดดน้ำไปอยู่กับปลาเลย
ไม่
ทำไม
ช่วยช่วยเดียว
ฮะ
ช่วยอ่ะ
แปลสิแม่ แปลสิ กินไหมเหรอ โอ้โห ไม่กินจ้ะ
ลุงลงไม่ใช่
อุ้ยทาปากด้วยเหรอคะวันนี้